อันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมในภาพยนตร์สั้นของเราแต่ละอย่างไปทำไมมันต้อง
เปิด
unseen ขนาดนั้น
เอ่อด้วยความที่เอ่อโปรเจกต์เอ่อการท่องของการท่องเที่ยวไต้หวันปีนี้ครับผมคือด้วยความที่อย่างอย่างอย่างที่รู้กันว่าคนไทยอ่ะจะแน่นอนไทเปเรารู้จักแล้วใครใครใครไปไต้หวันก็ต้องไปไทเปไปจิ่วเฟินคือจริงๆการท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยปีนี้เขาอยากจะโปรโมทในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก ก็เลยก็เลยทำให้มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับผม Wave of Wonder ฮะก็คือก็คือเป็นคลื่นลูกใหม่ที่อยากให้คนไทยเนี่ยไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆที่ไต้หวันกันเยอะๆ
สถานที่แต่ละที่มัน unseen จริงๆว่าเราไม่เคยที่ได้เห็นได้อะไรกันทางสื่ออะไรอย่างเงี้ย
คือเท่าที่เล็กไปมานะฮะรอบที่แล้วเนี่ยคือมันมีหลายๆที่ที่เรียกว่ามันไม่คุ้นตาเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าเป็นตึกรามบ้านช่องเอ่อสถาปัตยกรรมต่างๆรวมถึงอาหารรวมถึงธรรมชาติต่างๆคือคือมันมันเป็นอีกแบบหนึ่งจากที่จากไต้หวันที่เราเคยรู้จักเพราะฉะนั้นก็เล็กก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกเล็กว่าการที่การที่เราได้ไปในที่ที่เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเสพเลยในโซเชียลเนี่ยครับมันเป็นมันเป็นเรียกว่ามันเป็นเสน่ห์หรือประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ที่เล็กชอบเหมือนกันกับการตามหาสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยรู้สึกว่าเออคนไทยเองทุกวันเนี้ยไปไต้หวันก็อาจจะอาจจะมีจุดเป้าหมายที่เป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าแบบเอ้ยฉันจะไปมูฉันจะไปกินฉันจะไปเที่ยวแต่ว่าลองดู location ใหม่ๆของไต้หวันที่ที่ปีนี้ทางการท่องเที่ยวไต้หวันก็พยายามจะโปรโมทลองดูครับผมเรียกว่ามันน่าสนใจไม่แพ้ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
แต่ละที่ที่เล็กไปเจอนี่มันว้าวจริงๆไหม
อยากให้เลยพูดเรื่อง
มันว้าวจริงหลายๆอย่างแบบหลายๆอย่างแบบโอ้โหไต้หวันมีขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ได้แค่สถานที่เที่ยวอย่างเดียวนะรวมถึงอย่างที่บอกว่ารวมถึงอาหารและกิจกรรมต่างๆด้วยก็เลยก็เลยรู้สึกประทับใจประทับใจกับทริปที่เพิ่งผ่านไปมากๆครับ
อยากบอกว่าเราไปเรากินได้หมดเลย
แล้วกินได้หมดเลยต่อให้ไม่ได้อยู่ไต้หวันเลยก็กินได้หมดเลยอยู่แล้ว
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเมนูแปลกๆอย่างไอ้ที่มันตะภาพน้ำเอยหรือไข่
ที่
อ่าอ่าอ่ามีอันทะไก่
อันท่าไก่
อันท้าไก่
มีกินตะภาพนะไม่เคยกินมาก่อนทั้งสองอย่างเลยฮะก็
อันท้าเป็นยังไงบ้าง
อันทะไก่เนาะ
เออ
อ่าอันทะไก่ไงบ้างก็ก็เหมือนคล้ายๆลูกรอกเคยกินลูกรอกไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
รุ่นนี้น่าเคยกินอยู่แล้วแหละแต่ว่าเออ
แล้วถ้ารุ่นนู้นน่ะ
เออฝั่งนั้นแหละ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 
รุ่นนู้น แล้วรุ่นนู้นล่ะ
เอออันอันนี้ลูกรอกยังไม่เกิดแต่ว่าแต่ว่า
แรงมาก
มากินลูกกรอกค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็คือใช่ไหมมันเรียกลูกรอกใช่ไหมไอ้ไส้กรอกอ่ะ
ใช่
เออ
เออนั่นแหละครับคือคือมันคล้ายๆลูกรอกที่แบบผิวผิวด้านนอกตึงๆด้านในจะมีความครีมครีมมันก็คือ
ครีมมี่ครีมมี่ดี
ใช่คือด้วยความที่เขาตั้งใจทำมาเป็นอาหารจานหนึ่งเนาะ
อ่า
เล็กเล็กอะมองว่าทุกอย่างที่เขาตั้งใจทำมาเป็นอาหารแล้วอะมันมันต้องอร่อยสิมันต้องแบบกินได้สิ
เออ
มันต้องมันต้องมันต้องมีสรรพคุณอะไรสักอย่างสิ
เออ
อะไรเงี้ยมันก็เลยเล็กก็เลยรู้สึกเป็นคนที่เปิดใจกินอะไรสิ่งสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างเอ่อก็ก็อร่อยครับผมแล้วก็กินง่ายคือคือไหนๆเราไปเราเราไปเอ่อต่างบ้านต่างเมืองเนาะเรียกว่า
ก็ต้องลอง
ใช่วัฒนธรรมอะไรเหล่านี้หรือว่าอะไรที่มันเป็นประเพณีของเขาหรือเป็นวัฒนธรรมของเขาเรียกว่ามันก็มันก็เป็น ลองดูสักครั้งมันก็คงไม่เป็นอะไร
มันมีสรรพคุณที่
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
มันมีสรรพคุณทำให้ปังจริง
เขาว่ากันอย่างนั้นเขาว่า
มันปึงปังจริงไหม
เออมันปังจริงไหม
กันอย่างนั้นเขาว่ากันอย่างนั้นมันก็มันก็เหมือนเอ่อ
หอยนางรมเหรอ
อะไรแบบนั้นคือคือ
เออ
แล้วมันได้ผลไหม
เขาบอกว่ากินแล้วเปรี้ยงเปรี้ยง
แล้วเราสัมผัสเราสัมผัสไหมสัมผัสได้ไหม
มันได้ผลไหม
หมายถึงกินแล้วรู้สึกไหมเงี้ยเหรอครับ
เออที่ที่คุณแม่ค้าเขาบอกอ่ะ
เออ
อาจจะต้องกินเยอะกว่านั้น <laughs> อาจจะต้องกินเยอะเพราะว่าเรากินแค่เรากินแค่ไม่กี่คำไง
อ๋
อ๋อ
ใช่ใช่พอพอชั่นมันไม่ใหญ่
อ อ่า
อาจจะต้องแบบอาจจะต้องกินปริมาณอาจจะต้องกินเป็นประจำ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็เลยก็เลยมองบอกบอกบอกไม่ได้ว่าเอ๊ะกินแล้วทันทีเลยหรือเปล่า
อ๋
อ่ะ
อืม
อ
ถ้าเกิดอยากให้แนะนำแบบสามที่ท่องเที่ยวแบบเด็ดๆที่ต้องไปเลยไต้หวันปีนี้
อ่าถ้าเกิดว่านอกเหนือจากไทเปแล้วกันนะครับผมสำหรับเล็กคือเมืองเกาสงหนึ่งที่คือจะเป็นเมืองที่อยู่ใต้สุดของไต้หวันครับผมซึ่งเมืองเนี้ยจะเป็นเมืองที่มีความชิลกว่ามากๆแล้วก็ แล้วก็เรียกว่าธรรมชาติก็ยังสวยอยู่มีทะเลติดทะเลมีโขดหินอะไรต่างๆมี
อืม
มีแล้วก็เป็นเมืองที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ art เยอะมาก พวก art นะครับ พวกงาน art สถาปัตยกรรมต่างๆเยอะมาก ก็ใครที่ชอบชอบสายเป็นสาย chill สาย art ก็เมืองนี้น่าเหมาะกับทุกคน แล้วก็ อืมที่เกาสงเช่นเดียวกันผมคือชีฉีจิน Island
อ๋อ
ฉีจิน Island ก็คือเป็นเป็นเกาะฉีจินซึ่งเขาจะเป็นเกาะที่มีหาดทรายสีดำมีคาเฟ่น่ารักน่ารักแล้วมีทางให้ปั่นจักรยานรอบๆเกาะ อันนี้ก็ชิลมากเหมือนกัน อีกที่หนึ่ง ขอแนะนำเป็นชื่อเมืองกวนซีหลิง เป็นเมืองที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนครับผมก็ก็ค่อนข้างอันนี้ค่อนข้าง unseen เหมือนกันเราไม่รู้นะว่าคนคนไทยอ่ะหลายคนไม่อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยไต้หวันมีออนเซ็นด้วยเหรอมีน้ำพุร้อนด้วยเหรอมีครับผมแล้วเมืองเขาก็เป็นแบบอยู่บนภูหุบเขาสูงๆสวยมากเหมือนกันก็ยังไงลองดูสามที่นี้ครับผม
อย่างเมื่อกี้ในภาพยนตร์ท่องเที่ยวมันมีอยู่อันหนึ่งที่เราไปพระใหญ่แล้วเราขอ
พระใหญ่
ออกเบอร์อะไรไหม
แฟน
ครับ
สเปคเป็นไงนะเมื่อกี้ที่เราขอไปในภาพยนตร์อะ
ในภาพยนตร์
ในหนัง
เป็นแบบโบอะครับ
เอ้ย
อ่า
มัน
ขอปุ๊บมันได้
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ขอปุ๊บมันได้เลยหรือว่ามันได้อยู่แล้วมันก็เลยขอเพิ่ม
คือในในในเรื่องมันเป็นเอ่อเรียกว่าเรียกว่าเป็นเอ่อ part อดีต
อ๋
part อดีต
เออ
อ
อันนี้คือระบุครบเลยเหรออันนี้ไม่มีในสคริปต์เราพออ่านสคริปต์เราให้ผ่านเลยหรือว่าเราเพิ่มเอง
เราเพิ่ม
เอาเพิ่มเองสดๆเลยเหรอ
เติมบท
ใช่เราเพิ่มเอง
จริงเหรอ
เออเลิศ
เออเออเล่นชอบเล่นนอกบท
เอ
อ๋
ชอบเล่นนอกบท
อ
อ
แล้วเป็นไงมันตรงเลยเนอะแสดงว่าพระเขาศักดิ์สิทธิ์จริงเนอะ
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากฮะเออจริงๆสายสำหรับสายมูก็ควรไปไต้หวันเพราะว่าศาลเจ้าเอยวัดอะไรเอยทั้งสวยทั้งทั้งศักดิ์สิทธิ์
อืม
เยอะมากครับผม
อย่างนี้พอเราได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกทีหนึ่งเราต้องไปแก้บนนะ
พาเขาไปไหม
พาเขาไปขอแฟนเหรอ
พาไปพาไปแนะนำได้แล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย
พาไปแนะนำตัวที่ไกลๆเลย
อ๋อพาไปแนะนำตัวว่าแบบอ๋อ
เออ
เออ
ที่นี่นะอะไรเงี้ยเห
ว่าขอแล้วได้
เออตรงเป๊ะเลย
รอ
ถามอะไร
ว่าแต่เดี๋ยวจะไปจริงๆ
ครับ ใช่เดี๋ยวไปจริงอยู่แล้วเดี๋ยวไปจริงอยู่แล้ว
สุดท้ายให้เชิญชวนจ้า
ฝากถึง
ทำหน้าที่แบรนด์แอม
ครับผมก็จริงๆเล็กมองว่าไต้หวันมีอีกหลายที่ที่น่าเที่ยวครับผมเล็กว่าใครที่กำลังมองหา plan เที่ยวหรือว่าแบบอยาก เอ่อเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับผมไต้หวันเนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่ อยากให้ลองเปิดใจไปดูแล้วคุณจะได้แบบพบเจอกับอะไรใหม่ๆพบเจอกับวิวพบเจอกับธรรมชาติพบเจอกับอาหารพบเจอกับวัฒนธรรมใหม่ๆลองไปดูครับไต้หวันมะ
โอเคเรื่องนี้กัน
โอเคค่ะ
เอาเรื่อง cover ก่อน
อ่ะ
ครับ
เอา
เอาเรื่อง
งาน
เรื่องที่
cover
ฉลองปีใหม่
ครับ
อ่ะที่โบเขาแปลงโฉมเป็นเรา
เหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนก็เสื้อผ้าก็เสื้อผ้าผม แล้วก็ <laughs> แล้วก็ ช่วงนั้นไว้หนวดด้วยไง เออเขาแล้วแต่งน่งแต่งหน้าออกมาแต่งรักยิ้มให้ตัวเองทำให้ตัวเองมีรักยิ้มได้
เคี้ยวเคี้ยวด้วย
เอาทิชชู่ไปทำเขี้ยวไงโอ้โหเนียนมากนั่นทิชชู่นะ
เราเห็นมาก่อนไหม
นั่นคือทิชชู่ไม่เห็นไม่เห็นคือคือ
ตอนแต่ง
รู้แค่ว่าเขาอาจจะแต่งจะแต่งจะแต่งตัวเป็นเล็ก อ่าเพราะว่าเล่นเอ่อแต่งเป็นธีมธีมคนดัง เฮ้ยพี่ดังเหรออะไรเงี้ย นั่นแหละครับผมก็เลยแต่งออกมาเป็นเล็ก
เออตอนเห็นตอนแวบแรกเป็นยังไงแวบแรก
เราเราอยู่เราอยู่กับเขาในจังหวะที่เขาแต่งหน้าทำผมอยู่เลยอะไรเงี้ยก็เก่งอ่ะคือคือคือถามว่า เราเราไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ไงด้วยความที่เราอยู่แล้วแต่ถามว่าเราประทับใจในแบบฝีมือการแต่งหน้าทำผมของเขา ครับผมแต่งเอง
แต่งเองเหรอ
จริงเหรอ
แต่งเองทาหนวดนานมากครึ่งชั่วโมงอ่ะ
แสดงว่าเล็กก็คือนั่งเป็นโค้ชข้างหน้าให้เขาเป็น reference ให้เหรอ
ใช่ก็คือนั่งอยู่บนรถแต่งบนรถด้วยก็คือแต่งแต่งเขาก็ดูกระจกใช่ไหมแล้วก็แต่งแต่งแล้วก็แบบ
อ่ะ อ่า
เอามือถือมาเปิดแฟลชแล้วก็ส่องหน้าเล็กแล้วก็
อ่า
เหมือนสเก็ตรูปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แบบ
อ่า
แล้วลงบนหน้าตัวเอง
เออตลกดี
อ่ะเรานั่งใกล้ๆเราช่วยอะไรเขาบ้างหรือนั่งเฉยๆอ๋
แล้วก็เป็นแบบให้เขาไง
เออ
อ
ไฟเรามันเก่งอย่างเงี้ย
เก่งเก่งเก่ง
เขาบอกว่าที่แต่งแต่ง
เออ
เดี๋ยวให้สอนเดี๋ยวให้โบมาสอนแต่งหน้า
หลอก
จริงๆจริงๆรู้สึกที่แฟนแฟนเราแต่งหน้าเก่ง
เออ
อ่ะ
ร้องไห้อะ
ก็บอกเขาบอกว่าที่แต่งเป็นอเล็กเพราะว่าหนูรัก
เราไม่เดินมาวันนี้
จะขึ้นมาคนเดียว
เขา
อ๋อขอบคุณครับ
สัมภาษณ์ล่าสุด ยังไงคะฟังแล้วชื่นใจไหม
ก็ชื่นใจชื่นใจจริงๆผมมาบอกเขาให้เขาแบบแต่งเป็นคนนู้น ลองลองเป็นคนนู้นไหมคนนี้ไหมแต่ว่าเขาบอกจะเป็นเล็กจะเป็นพี่อืม
อืมจริงๆพอเขาแต่งมาเหมือนเราเราคิดไหมว่าตั้งแต่เราเริ่มพบเขามาคิดว่าทำไมเขาสุดได้ขนาดนี้
ไปสุดจัง
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วย
เออ
<laughs> หลายๆเรื่อง
เช่นเช่น
หลายๆเรื่องฮะ
แสดงว่าโบเขาก็คือทำให้เราประหลาดใจในทุกๆครั้งที่เราเจอเขา
ประทับใจ
อ๋อประทับใจ
ไม่ใช่ประหลาดใจ
ไม่ได้ประหลาดใจประทับใจ
เออ
เออ
ครับ ทำไมล่ะ
ถ้าแต่งงานแล้วจะถามว่ากลัวเมียไหม
นั่นน่ะสิ
ได้ยินด้วยเหรอ
<laughs>
สมมตินะสมมติอ่ะ
อันนี้คือสมมติอันนี้สมมติอันนี้คือในใจพี่แต่ว่าพี่พูดดังไปนิดนึงเสียงพี่ดัง
นิสัยไม่ดี ครับ
เออมันเป็นอย่างนั้นมั้ย
ไปยังไงนะ
สมมติสมมติถ้าอนาคตเออมันแต่งงานกันอ่ะ
อืม
เออ
เรา
เราจะเดินตามเขาหรือจะให้เขาเดินตามเรา
แต่ภาษาชาวบ้านคือกลัวเมีย
ผมเดินนำ เพราะว่าผมต้องพาเขาไปที่ที่เขาอยากไปในหลายๆที่
อื มตอบให้ดี ตอบให้ดี
โอ้เดี๋ยว
เดินนำแค่
เดินเดิน
เดินนำ
ฮะ
เดินเดินเดินนำแต่เขาต้องเป็นคน
เดินนำ
เราเดินนำ
บอกว่าไปทางไป
เออ
แต่เขาเป็นคนบอกว่าแต่
ไปที่ไหนไปที่ไหน
ไป
ไป
เขาเป็น
ทางนี้
ที่ไหน
คนบอกว่าไปที่ไหน
เออ
ชี้ชี้
ซ้ายขวา
เพราะเขารู้เนี่ยเราเขารู้ที่ที่จะไปแต่เขา
เกือบดีแล้วนะ อ๋
เออ
อาจจะไปไม่เป็น
อ
อ๋
อ๋อเขาทำแผน
เออใช่ใช่
อ เออเออ
เออ
ไอ้อย่างที่เขาแต่งหน้าเก่งๆอย่างเงี้ยเราอยากเขาแต่งหน้าให้เราไหมเวลาออกงานอะไรอย่างงี้
ไม่เอาเหนื่อย
เอา
อืม
เหนือเขาเหรอ
ไม่เขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาเหนื่อยไง
เอา อุ้ยรักมากรักแฟนมาก
มันเป็นธรรมดาที่คนเป็นแฟนกันควรทำให้กันอยู่แล้วครับ
เขาเคยแต่งหน้าให้เราไหมเขาเคยแต่งหน้าให้เราไหม
เคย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 อยู่ครับ อืม
แล้วเป็นไงมั้งออกงานมาหรือว่า
เออ
ไปไปไปเป็นแบบถ่ายถ่ายรายการของตัวเองไม่ได้ซีเรียสมากไม่ไม่แบบเออไม่ต้องเนียบมากอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดให้ทำเนียบเขาก็ทำได้
อืมเขินไหมเวลาชมเขามากๆอย่างเงี้ย
ชินแล้ว
แล้วเขา
เขาชินหรือ
ไม่
แล้วเขาล่ะ
เราชิน
เราชิน
เราเราเขินตัวเองไหมคะ
ก็เขินบ้างครับ เออแต่กับพี่ๆสนิทไงก็เลยแบบไม่ค่อยเขินเท่าไหร่อยากรู้อะไรอีกไหมฮะ
เอา
พี่เขินเนี่ย
อยากรู้อีกเยอะ
อืมเอาพี่ว่าเขาอยากรู้ว่าเห็นโบให้สัมภาษณ์เมื่อปลายปีที่แล้วว่าเขาพร้อมแต่งงานแล้ว
เออ
อ๋อ
อืมก็เลยถามอเล็กอะ
เออเขาพร้อมแต่งแล้วเรา
ไม่มีประเด็นอื่นแล้วเหรอ
อะไรนะ
เอา
อันนี้มันเฉียบแล้วเพราะว่าเจมจิก็ไปแล้ว
อ๋ออันนี้มันเฉียบแล้วนะ
อ่ามันเฉียบ
ใช่
เขาไปกัน
แล้วเปลี่ยน
อ๋อ
หมดแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ
ไง
อืม
ก็ก็อย่างอย่างที่เคยสัมภาษณ์ในทุกครั้งก็คือเล็กเล็กเวลามีความสัมพันธ์ที่ดีๆแบบนี้เล็กก็ต้องมองถึงอนาคตอยู่แล้วด้วยความที่เราก็
อ่า
สามสิบห้าแล้วอะ
อ่า
เออก็ก็ต้องคิดไว้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็รอให้ทุกอย่างมันลงตัวเหมาะสม
อ่าอย่าง
ครับผม
อย่างโบว่าพร้อมแล้วเราพร้อมยังคะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
เออ
เออแต่อย่างที่บอก
แล้วต่างคนต่างพร้อมแล้วทำไมไม่ไม่มันไม่มีเวลาที่เหมาะสมสักที
นี่เจ้าแม่ของโลก
ดีมาก
นานๆยิงที
เออ
ยิงปุ้มใหญ่เลย
เออ
เออยังไง
ก็อย่างที่อย่างที่บอกว่า
เออ
ของตลอดเลย
ทุกอย่างอ่ะมันมีจังหวะของมันมีช่วงเวลาของมันแต่ว่าของเราอาจจะต้องรออีกสักหน่อย
เออ
อืมเวลาเขาให้สัมภาษณ์ทำไมมีกดดันเรามาหรือว่าเราดูเราเขินไหมเรายิ้มหรือว่าเฮ้ยวันนี้เลย
นี่
แล้วชิว
ดีกว่า
บางทีก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะหลุดอะไรออกมาบ้าง
แต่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 
แต่ว่า อืม
แต่เราก็คิดไว้อยู่ใช่ไหมว่าเออช่วงเวลาเวลาเท่าไหร่กี่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระแสเจมส์จิยังไม่หาย
plan แล้วแหละ
โอ
เอา
เออ้หยอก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 
โอเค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 
กลัวตกกระแสเพื่อน
หยอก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 
เอา เอากบกบเขาเหรอกบกบเขา
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวสงสารเจมส์
อืม
เออ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่ายังไม่ถึง
คิดว่าสามห้าเลขสวยกำลังดีไหม
เออ
อะไรนะครับ
สามห้าเลขสวยกำลังดีไหม
สามสิบห้าเลขสวย
ไปถึงของโบเหรอ
ของเธอ
ของเราสิ
ของเล็กตอนไหนก็ได้ไม่รีบฮะแต่ว่าก็ก็ ก็อย่างที่บอกฮะถามมาก็ตอบเหมือนเดิมอะก็มันก็ต้องรอหลายๆอย่างให้ให้มันเข้าที่เข้าทางหรือว่าหรือว่า
อืม
ลงตัวก่อน
เออ
ทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยการ การความสัมพันธ์ของเราสองคนมันมันลงตัวมาก
อ้าว
อ่าแต่ว่าก็มันมันเอ่อการการการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้อย่างเดียวเนาะมันก็ต้องมีอีกหลายๆหลายๆเรื่องที่ต้องผ่านการตัดสินใจผ่านการจัดการให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
อ่าฮะ
แต่รู้สึกมันดูพร้อมทุกอย่างทั้งคู่อ่ะ
ครับ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราไปงานแต่งแบบที่ผ่านมาเราก็ไปอินไปร้อง
เออช่อดอกไม้อ่ะคือโบก็ไปรับช่อดอกไม้แล้วก็อืม
เออ
อืม
เราเองก็อินกับงานแต่งพี่ชาย นู่นนี่นั่นก็ไปร้องห่มร้องไห้
ก็รู้รู้สึกเหมือนกันว่างานแต่งที่มันผ่านมารู้สึกว่าเป็นสีสันของงานกันทั้งคู่เลย
เออ
เออ
แบบเหมือนต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างในงานแต่งของชาวบ้าน
เป็นมีมเหรอไป
ไม่เธอต้องสร้างมี
เป็นมีมตลอด
ไปไปเพื่อเป็นมีม
มสร้างมีมทุกงานแต่งอะไร
เออ
อืมก็ก็ก็รู้สึกเออ
เงี้ย
happy ก็ก็คาดหวังว่าของตัวเองก็คงจะ happy มาก
เออ
ไม่งั้นถามเผื่อกันเล็กกังวลไหมกับการที่จะต้องขอเซอร์ไพรส์เขาแต่งงานเพราะเขาเป็นผู้
อันนี้อันนี้สมมุติว่าแต่งกันจริงๆนี่ไม่ไปงานแล้วใช่ไหมถามเยอะมากเลย
ก็ถ้าพรุ่งนี้แต่งก็จะไปเลย
สม ก็ถ้าพรุ่งนี้แต่งก็ไปเลยเออ
จะได้ไปเลย
สมมติไหมกลัวไหมว่าถ้าเราจะต้องขอเขาแต่งงานทำเซอร์ไพรส์จริงๆมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่
รู้ทุกอย่างเออ
รู้ทุกเรื่อง
อืม
เออ
มันมีความกังวลตรงนี้ไหม
รู้ทันเก่ง
ไม่กังวลครับ
อืม
เพราะ
ทำไมอ่ะ
เพราะก็เคยเซอร์ไพรส์เขามาได้ตั้งหลายรอบแล้ว
อ่า
โอ
แต่ไม่เคยเห็นออกเป็นมีมเลยนะ
้
ไม่บอกไง
โอ้ อ๋อเหรอ
อืมไม่บอกไม่ได้ออกสื่อไง
รับรับเนี่ยเหรอ อ๋อ
เออ
เก่งจังวะ
อ่ะ
เก่งขึ้นไหม
ภายในปีเออ
พูดเองไงมัน
เก่งขึ้นไหม
ก็ต้องพูดเก่ง
เออ
เก่ง
อ่ะภายในปีนี้เลยไหมคะ
ปากต่อต่อปากต่อคำเก่ง
ยังยังครับยังยังยัง
ปีนี้ยังอีกเหรอเล็ก
ยังไม่ใช่ยังยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ปีนี้ถ้าเกิดปีนี้มันก็เร็วไปเลยว่า
ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวไปถามโบวันอาทิตย์
เดี๋ยวลองถามดูลอง
ว่าโบพร้อมไหม
เออโบก็ตอบว่าพร้อมแล้ว
อ่ะแล้วถ้าโบก็ขอเองอ่ะเขาเป็นผู้หญิงยุคใหม่เขาแบบ
เออ
พี่เล็กคะแต่งงานกันหนูไหมคะ
เข้ามาเซอร์ไพรส์ขอแต่งเอง
เออเนี่ย
เออโบเคยเกริ่นไหมคะ
อืม เอาให้หมด
เออให้หมด
มันสู้กลับเว้ย
เออ
เอาให้หมดพี่มึง
เอาดิ
โบเคยเกริ่นไหมคะ
เล็กเล็กเป็นเล็กขาเล็กแข็งแรงถ้าเกิดโบจะทำก่อนเล็กขาเล็กลงได้เร็วกว่าแน่นอน
อ๋อ สมมติกำลังจะอึ๊บ อ๋
เอ
อ่า
อ
อ
เก่ง
แกะยังไง
ผ่านเขา
เก่งจริง
เออ ไอ้จริงเราวางไว้อีกสักอีกสักอีกสักกี่ปีดีอ่ะ
ตัดยังไงก่อนตัดยัง
ก็นี่
ไม่ประหวานใช่ไหม
ไงก่อน
อ่าไปคุยกันก่อนคุยกันก่อนว่าจะถามอะไรอ่ะ
อ่ะอีกสักกี่ปีดีที่เราวางไว้
เออว่ะ
พร้อมความพร้อม
เออไม่เกิน
สามห้าสามหกสามเจ็ด
ถามคำนี้อีกละ
ไม่เกินไม่เกินกี่ปีนี้
มาเออ
ปีใหม่ถามใหม่ไงเผื่อแบบมีแผนใหม่
ตอนนี้พี่หวาเครียดเขาไม่พลาดหัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เออไม่มีพาดหัวไง
อ๋อ อ๋อไม่มีพาดหัวว่าแบบอเล็ก
คาด
อีกสองปีพร้อมไม่มีใช่ไหม
เอ
เออประมาณ
มันขาดตรง
อ
นี้
นี้ไปใช่ไหม
เออ
เอออ่ะบอกหน่อยอีกกี่ปี
เออ
อีกสองปีแต่งแน่อะไรเงี้ย
ดีคะ
เร็วๆเร็วๆนี้หรือเปล่ายังก็ยังยังอย่างที่บอกเล็กก็ยังไม่รู้แต่ว่าต้องมีคุยคุยกันไว้บ้างแต่ว่าบอกหมดเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรสัมภาษณ์
ยัง
อ๋
อ๋
แสดงว่ารอ
อ
อ
เซอร์ไพรส์
รอเซอร์ไพรส์ครับผม
มีทริปไหมปีนี้มีทริปไหม
ไม่มี
มีเดือนหน้าก็ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
อุ้ย
หรือจะใช่เหรอ
อะไรวะ
ไม่ได้ตกใจเลย ไม่ใช่แบบว่า
เออ
โอ๊ยเหนื่อย
อ่ะแสดงอ่ะผู้ใหญ่มีคำถามเร่งๆไหมคะเอาต่อไม่จบไม่ยอม
เอออ่า
ไม่จบ เจขยี้
อะไรนะ
คำถามนะคำตอบเลย
ผู้ใหญ่มีแบบคำถามเร่งๆไหมผู้ใหญ่
อ๋อเออเล็กว่าเล็กว่า เล็กรู้สึกโชคดีที่ความสัมพันธ์ของเล็กกับโบในครั้งเนี้ยคือมีแต่คนมีแต่คน happy ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าอ่ะพี่ๆ
อ่า
เออ
หรือว่าแบบครอบครัวเงี้ยเขาก็จะถามกันบ่อยๆแหละว่าว่าเมื่อไหร่ด้วยความที่เล็กว่าด้วยความที่ตัวเล็กเองก็ก็อายุเท่านี้แล้วอะคนก็เลยคนก็เลยถามเยอะแม้แต่แม้แต่
อ่า
วันงานแต่งพี่ชาย
อืม
แม่แม่เล็กเองก็มีถามโบว่าพร้อมหรือยังเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วโบตอบว่าไงคะ
โบบอกเขายังไม่ขอค่ะแม่เขายังไม่ขอ
เอ
เออ
เขาโยนความ
อ
แล้วขอเมื่อไหร่คะแล้วขอเมื่อไหร่
กดดันให้เรา
กลับมาที่เดิม
เอ๊ะ
กลับมาที่เดิม
เอาให้ได้
กลับมา
อันนี้เมมเหลือป่ะฮะ
ขอให้ได้
เอาไว้ได้เอาไว้ได้
เออ
เออ
งานเช้าวนให้ได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ยังจัดอย่างที่ต่อ
อ่ะแล้วสมมติตอนตอนที่งานแต่งพี่ชายอ่ะมันมี moment เข้ามาในหัวเราไหมว่าเออถ้าเป็นงานเราจะยังไงหรือเรามี moment อยากจะมีอะไรไหมตอนนั้น
คือเราอยากมีอยู่แล้วแต่ว่าตอนโมตอน moment ในงานพี่ชายเรารู้สึกเรารู้สึกปลื้มปริ่มกับกับพี่ชายเรามากกว่า
เออ
อืม
มันโฟกัสอยู่ตรงนั้นมากกว่าครับผมเพราะว่า เล็กเล็กกับพี่ชายรักกันมากแล้วเล็กก็รักเอ่อแฟนเขาด้วยรักภรรยาเขาด้วยอะไรเงี้ยรักรักรักแบบหมายถึงรักแบบพี่สะใภ้นะ
เออ เออ
<laughs> นั่นแหละฮะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าโฟกัสอยู่ตรงนั้นก่อน
อ่าเมื่อกี้บอกว่าแม่ถามโบแล้วแม่ถามเราไหมคะ
ฮะ
มีการคุยกันเป็นส่วนตัวไหม
แม่ถามโบแล้วแม่
เออ
เออว่าเออ
ถามเราไหม
เล็กเมื่อไหร่
ร้ายนะ ร้ายนักนะ มีการคุยเป็นส่วนตัวครับผมซึ่งก็เป็นรุ่นส่วนตัว
อุ้ยแรงแรงมาก
แต่ฉันอยากรู้ไง อยากรู้ว่าแม่ลูกคุยอะไรกันบ้างเงี้ย
อ๋อ
เออเขามันเป็นยังไงแบบว่า
เออ
อ๋อ
เล็กพอไหมลูกหรือว่าเอ้ยยังไงมอง
เออ
เออ
อนาคตยังไง
เออ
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 ใช่ก็มีครอบครัวก็มีคุยกันบ้างครับผมแต่ก็เป็นเรื่องในครอบครัวเนาะ
อย่าร้าย
เออ
เออร้ายแต่เราเดี๋ยวนี้อะ
อ่ะแสดงว่า ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าไม่แน่
ก็เอาจริงแม้แต่เล็กเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจังหวะไหนคือแน่
เอาพาดหัวแบบนั้นเหรอ
ไอคิววาเลนไทน์
เออ
น้องเริ่มเบรกหรือยังเพราะก่อนนั้นเนี่ยเบรกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะตอนนี้เริ่มเบรกยัง
เขามีสองแบบอ่ะ
อ่า
เขาเขามีสองแบบ
ก็คือ
เออเขา
เขาเป็น
แบบที่
มีสองแบบแบบแบบนึงก็ประมาณ
ยังไงคะ
เขาจะชอบพูดไหมอุ้ยนิ้วนางว่างหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้บางจังหวะก็จะชอบพูดว่าเออหนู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 ยังรอรอก่อนอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่า
เออ
เราเลยทำตัวไม่ถูก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมผมกับน้องรู้กันเองอยู่แล้วเออที่พวกพี่ไม่รู้ไงเออ
เพราะอะไรเพราะมันอะไร
เรื่องส่วนตัว
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัว
ไม่อันเนี้ยเราเคยคุยกันสองคน
อ๋อ
มันเรื่องคนสองคนไง
อ่า
หลายดอกแล้วนะเนี่ย
ไม่เห็นจะมี
เออวันนี้ต่อปากต่อคำเก่งอะเนี่ย
เออ
เช้าอยู่คือ
อ่ะขอบคุณคุณอเล็กค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ไป
ตกลงได้อะไรบ้างตอนเนี้ย
ได้
ไม่รู้ ต่อปากต่อคำเก่งไง
ได้สามดอกนะสามดอก
พยายามตัดคำถามเยอะๆคำตอบไม่ต้องเยอะ
เนี่ย มีมแน่นนั้นเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องเอ่อที่
เออ
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปเลย
คุยคุยกันครอบครัวนะอ๋อเรื่องคน
ไม่ที่จริงจังคือเรื่องแม่ที่สุดที่บอกที่แม่เดินมาถามอ่ะนั่นน่ะ